อ่ะจริงๆแล้วกูถ่ายไปแล้วรอบนึงไอ้เหี้ยกูลืมอัดกูพูดตั้งนานโฟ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 กูก็ลืมอัด สวัสดีวันที่สองหกหนึ่งนะวันนี้ ลงไปกินข้าวละร้านป้าอย่างที่เห็น แล้วก็ ขึ้นมาคือเมื่อคืนอ่ะคือนอนไว แล้วกูตื่นมาง่วงง่วงแบบง่วงมากเลยไม่รู้เป็นไร ก็ ไม่นอนต่อแล้วลงไปหาอะไรกินเพราะหิว รู้สึกว่ากระเพาะกลับมาทำงานแบบปกติ กลับมาหรือเปล่าไม่รู้ เอาถึงแล้วโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้อง โอเคนั่นแหละ แล้วก็พอกูตื่นง่วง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 แล้วใช่ไหมเมื่อคืน ไม่ใช่ดิเมื่อเช้าพอตื่นขึ้นมาแล้วกูก็ประชุมประชุมเสร็จแล้วเรียบร้อยประชุมเรื่องไอ้ที่ deploy เมื่อวานตอนเย็นแล้วก็เดี๋ยวรอ test อีกแป๊บนึงก็น่าจะได้แล้วมั้งเออแล้วเดี๋ยวดูก่อนว่าผ่านไหมถ้าผ่านหมดก็ move แล้ว <sighs> ก็น่าจะ ไปแก้ อะไรวะไป move เอ พี ไอ แล้วมั้งเดี๋ยวดูก่อน เร อิ่มกูรู้สึกอิ่มจังเลยวะแบบกินข้าวจานเดียวดีนะดีดีดี โอเคไปเดี๋ยวกลับไปทำงานก่อนนะ โอเคนั่งทำงานรอ test สักพักแล้วก็พี่ออฟชวน ออกไปร้านไอ้เพชรก็เลยอ่ะเดี๋ยวไปเจอพี่ออฟร้านไอ้เพชร เจอพี่ออฟนี่แม่งยุ่งยากชิบหายแม่งต้องตรวจเปิดนู่นนี่นั่นนะกังวลโควิดชิบหายนี่มันยุคไหนแล้วเนี่ย เลิกกลัวโควิดกันแล้วแต่ว่าเข้าใจเข้าใจพี่เข้าใจ อยู่กับป๊าสองคนกลัวป๊าติดป๊าติดไปแล้วไงพี่ โธ่อะไรของพี่เขาวะ เอ้าเดี๋ยวมาแล้วโอเคเดี๋ยวไปเจอพี่ออฟ
ใกล้ไปไอโฟนสิบสี่เลย
มันเป็นกล้องวายมันเป็นกล้องไม้ นี่พี่เลือกมานานแล้วนะ
ฮะ
พี่เปิดไปเปิดมายังอ่านหนังสือ
ไอสัตว์เมนูมันเป็นเล่มไง
อ๋อ
เราต้องเลือก
อ่านจริงจังด้วย
เราต้องเลือก
ผมไม่เคยเปิดเปิดอ่านแบบนี้เลยนี่คือครั้งแรกที่ผมเห็น
อ่ะไอ้เฮียมึงดูเมนูยาวขนาดนี้มึงไม่เปิดอ่านเหรอ
อ้าวพี่จะโทษเมนูเขาไม่ดีอีก
ไม่ชื่อชื่อเมนูมันยาวไง
อ๋อเอ้ยจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ยเออว่ะชื่อยาวจริง
ฮัลโหลครับ
โอเคกลับมาที่ห้องแล้วเมื่อกี้ไปเจอพี่ออฟมาก็นั่งคุยกันทั้งเรื่อง MIDI อะไรเงี้ยส่วนใหญ่เป็นเรื่อง MIDI เมื่อกี้ก็โอเคนะ ก็ได้ความรู้ขอบคุณพี่ออฟสำหรับความรู้นะครับกลับมาก็ ดูอยู่คิดอยู่ว่าจะแก้งานต่อหรือเปล่าเพราะว่าไอ้ที่ deploy ไปเมื่อวานสรุปมัน ไม่ได้กูไปปิดฟังก์ชันอะไรสักอย่างหนึ่งของกูเองด้วยนะ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูแก้ดูอีกทีนึง แล้วก็เดี๋ยวจะทำเพลง ทำเพลงไอ้เซตที่จะทำอะแบบยาวเลย ไปละโอเคทำงานก่อน โอเคกูนั่งทำงานจนเย็นเลยแล้วก็ กำลังจะออกไปกินข้าวนะก็ตัวงานอันนั้นก็ผ่านไปแล้วเดี๋ยว กลับไปวนแก้ issue ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ต้องแก้ด้วยมั้งถ้าแก้นี้เสร็จเพราะว่าก่อนหน้านี้มันดูมึนๆเพราะไอ้ตัวเนี้ยแต่ อ่ะกูฟังกูไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะช่างมัน เออไม่จำเป็นต้องเข้าใจหรอกเออเอาเป็นว่ากูแก้งานแล้วผ่านแล้วดีใจด้วย แล้วก็ ทำเพลงไปนิดหน่อยนะแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปกินข้าวไม่รู้กินอะไรกินยำหรือว่าก๋วยเตี๋ยวดี ยำหรือก๋วยเตี๋ยวเอามึงเลือกสิ ก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน หรือยำไม่รู้เดี๋ยวมึงจะเห็นเองแหละเออแล้วก็ไอ้ไอ้กับข้าวตอนกลางวันอ่ะของพี่ออฟนะไม่ใช่ของกูนะกูไม่ได้กินแบบ ขนาดนั้นจริงๆพี่ออฟมี toast เทิร์ดอะไรด้วยโอ้โหกินเยอะมากพี่ออฟ โอเค เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน อ่ะโอเคเมื่อกี้ลงไปกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วขึ้นมาเออไม่ได้ถ่ายไอ้เหี้ยหิวก็รีบกินแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็เมื่อกี้เหมือนเพื่อนๆส่งมาเหมือนมีคนนึงเม้นชื่ออะไรวะ เนี่ยคนเนี้ยเนี่ยเม้นนี้ยอดเยี่ยมมากขอบคุณที่แนะนำ ทุยพูดอะไรของกูเนี่ยขอบคุณที่แนะนำเพลงมา แล้วก็ลองนะไอ้ Couch Potato ป่ะเพลงนี้ เอ้ยใช้ได้อยู่นะลูกเบสนี่แม่งแบบขยับอะเบสที่ทำให้ขยับอะ เออเออสายลึกดีแต่ว่าตัวเนื้อคอร์ดอะมันอาจจะเหมือน คุ้นๆคล้ายๆเพลงอะไรสักเพลงหนึ่งแต่แต่จำไม่ได้แต่มันคุ้นๆแบบไอ้คอร์ดอะคอร์ดชุดที่แบบก่อนที่จะเข้า hook แต่พอเป็น hook แล้วก็แบบเออ bright bright สว่างสว่างตามเรื่อง แล้วก็ sound กีตาร์แบบ ฟังๆหน่อยดีผมชอบผมชอบขอบคุณที่แนะนำเพลงกันมาแนะนำกันได้อีกเยอะแยะมากมาย ถ้าสายนี้จริงๆก็เพิ่งเพิ่งมาลองแบบ มาลองของเจคนะเออจริงแล้วก็เออลองอันนี้ก็ถือว่าเปิดโลกเดี๋ยวผมจะไปไล่ตามแบบทั้งอัลบั้มเดี๋ยวจะลองดู ปกติคือทุกคนฟังเพลงเป็นไงบ้างคือผมเนี่ยเวลาฟังเพลงเนี่ย ก็คือจะ ถ้าถ้าคนไหนแบบเอ้ยเจอแบบสะกิดต่อมแล้วเราจะลองไปฟังอัลบั้มของเพลงนั้นนะทั้งอัลบั้ม เสร็จแล้วแล้วเราลองจะ explore ไปแบบเออลองไปดูอัลบั้มนี้ของเขาซิตอนแรกๆเป็นไงแล้วก็ล่าสุดเป็นไงวะอะไรเงี้ย ใช่เนื่องจากด้วยความทำงานนะมั้งมันก็เลยพอจะมีเวลาให้แบบเออนั่งพิจารณาเพลงไปได้แบบฟังไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วแบบอ๋ออันนี้สะกิดติ่ง แต่จริงๆความชอบก็แล้วแต่คนนะ แต่หลายๆคนก็จะรู้ถ้ากีตาร์แบบมี delay จุกกระดิวจุกกระดิวเนี่ยโอ้โดนเส้น <laughs> โอเค จริงๆวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้มั้งอาบน้ำแล้วคงไม่ได้ทำอะไรละเดี๋ยว ตัดคลิปนี้แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วมั้งเออแต่คลิปนี้เล่นเกมดีป่าวะไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากัน เขามีงานเหลืออีกนิดหน่อยโอเค เจอกันพรุ่งนี้ขอให้เป็นวันที่ดีขอบคุณทุกเม้นที่เม้นเข้ามานะครับขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีคนใหม่ด้วยมาสวัสดีท้ายคลิปเลยกูแปลกประหลาดมากเลย <laughs> โอเคเจอกันพรุ่งนี้